เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปนี้มาค่ะ เป็นที่นับตัวเลขฝาโค้กว่าเราเปิดไปกี่ขวดแล้ว ดูจากคลิปเนี่ยก็เหมือนจะดีนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดฝาโค้กได้อย่างแม่นยำหรือเปล่าเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวทิวลิปจะสอยจากต๊อกต๊อกมารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของทิวลิปนะคะค่าตัวแบงค์แดง2ใบนิดๆพิกัดลิงก์
เหมือน ค่ะ
bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะในกล่องก็จะมีเหรียญมีน็อตติดฝาผนังนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ทิวลิปสอยมามันไม่ตรงตามต้นคลิปอีกแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่ทิวลิปสอยมาจะใช้ได้หรือเปล่าจริงๆเขาให้ติดฝาผนังนะคะ แต่ทิวลิปยังไม่กล้าติดค่ะเพราะว่ามันต้องเจาะฝาผนังบ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จยังไม่ถึง2เดือนนะคะเลยไม่กล้าเจาะค่ะเลยให้ทีมงานถือให้แต่เหรียญเนี่ยงงว่าเอามาให้ทำไมก็เลยลองใช้ไอ้แบนๆนี้แปะแทนเสียบเข้าไปต้นคลิปอาจจะใช้ขวดโค้กนะคะแต่ทิวลิปขออนุญาตใช้ขวดโซดาค่ะเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัว <laughs> เปิดรอบแรกไม่ได้อีกรอบปรากฏว่าเปิดได้ค่ะอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบเป็นรอบที่3นะคะก็สามารถเปิดได้ค่ะนั้นมาก็แม่นยำตลอดเลยแต่ทิวลิปก็แอบงงว่าเอ๊ะไอเหรียญนั้นนะมันให้มาทำไมนะงง
อ่ะ จาก ทิวลิป
ก็ยังหาช่องเสียบไอเหรียญนะยังไม่เจอค่ะแล้วทิวลิปก็ยังงงอีกว่าเอ๊ะเราถ้าเกิดเราจะตั้งค่าให้กลับมาเป็นศูนย์เนี่ยจะทำได้อย่างไรพอจะมีคำตอบให้ทิวลิปบ้างคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะ
ใคร